สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะวันนี้นักเรียนเรียนเรื่องเส้นตัดขวางนะคะจะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่หกสิบนะคะะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเส้นตัดขวางนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะใน เรื่องของเส้นตัดขวางเนี่ยนักเรียนมันจะอยู่ในหัวข้อใหญ่ก็คือมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่เออคู่คู่นะคู่หนึ่งนะคะอ่ะก่อนอื่น ที่จะไปดูในเรื่องของมุมนะคะนักเรียนจะต้องรู้จักเส้นตัดขวางซะก่อนนะคะจากรูปภาพนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่า มีเส้นตรงอยู่ทั้งหมดสามเส้นนะคะดูรูปนี้ก่อนก็ได้นะคะมีเส้นตรงอยู่ทั้งหมดสามเส้นนะคะเส้นแรกเลยก็คือเป็นเส้นสีดำก็คือเส้นตรง เอ บี นะคะและก็เส้นที่สองเส้นตรง ซี ดี นะคะ แล้วเราจะเห็นได้ว่ามีเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้นตรง เอส ที มาตัดนะคะอ่าตรงนี้นะคะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น เส้นตัดขวางนะคะทำไมถึงเป็นเส้นตัดขวางก็เพราะว่าเส้นตรง เอส ที เนี่ยนักเรียนอ่ามันตัดเส้นตรงอยู่สองเส้นนะคะก็คือเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี ตรงนี้นะคะ อีกรูปภาพก็เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้ มีเส้นตรง เอ บี นะคะกับเส้นตรง ซี ดี นะคะโดยมีเส้นตรง เอส ที เนี่ยมาตัดมันเราจะเรียกว่าเส้นตรง เอส ที เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางนะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะเส้นตัดขวางคืออะไรก็คือเป็นเส้นตรงที่ ตัด เส้นตรงตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกันก็คืออยู่บนแผ่นกระดาษนะคะอยู่บนระนาบเดียวกันอ่าอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะนักเรียนอยู่บนกระดานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวางอยู่ในที่ที่มันเสมอกันแบบนี้นะคะเราเรียกว่าระนาบเนาะ อ่ะ โอเคค่ะอ่าในภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมี เส้นสีแดงใช่ไหมคะก็คือรังสี เอ็ม เอ็น นะคะมาตัดกับอะไรมาตัดกับเส้นตรง อี เอฟ แล้วก็เส้นตรง จี เอส นะคะแสดงว่าตอนนี้รังสี เอ็ม เอ็น นะคะเป็นเส้นตัดขวางนะคะ อ่าแล้วก็ <coughs> มี เส้นตรงนะคะจชนะคะตัดกับรังสีกขและรังสีคงนะคะแสดงว่า เส้นตรงจชเนี่ยเป็นเส้นตัดขวางนะคะอ่า ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนของเส้นตรง คิว ยู นะคะตัดกับเส้นตรง เค แอล เส้นตรง เอ็ม เอ็น และก็เส้นตรง โอ พี นะคะแสดงว่าส่วนของเส้นตรง คิว ยู เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางนะคะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะคะ เส้นตรง อาร์ วี นะคะตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ เอ็กซ์ นะคะส่วนของเส้นตรง บี วาย นะคะแล้วก็ส่วนของเส้นตรง ซี แซด นะคะแสดงว่านะคะเส้นตรง อาร์ วี เนี่ยเป็นเส้นตัดขวางค่ะนักเรียนนะคะดังนั้นนะคะ รังสีนะคะส่วนของเส้นตรงนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงนั่นเองนะคะเพียงแค่มันไม่มีหัวลูกศรครบเท่านั้นนะคะเส้นตรงจะมีหัวลูกศรจำไว้เลยนะคะอันนี้คือเส้นตรงมีหัวลูกศรสองฝั่งรังสีจะมีหัวลูกศรเพียงแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะไม่ซ้ายก็ขวานะคะแต่ถ้าเป็นส่วนของเส้นตรงจะไม่มีหัวลูกศรเลยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะทีนี้นะคะให้นักเรียนดูที่รูปนะคะแล้วบอกว่าในรูปภาพนี้มีเส้นตัดขวางไหมนะคะเริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งค่ะสังเกตยังไงคะนักเรียนในเส้นตัดขวางก็คือสังเกตเส้นนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะรังสีนะคะหรือเส้นตรงนะคะโอ้ยโอ้ยหัวลูกศรอ่าไม่อ่าไม่ว่าจะเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะรังสีนะคะหรือเส้นตรงนะคะมันจะต้องตัดอยู่สองเส้นนะคะอย่างเช่นในข้อที่หนึ่งนะคะมี เส้นใดบ้างที่ตัดอยู่สองเส้นถ้าดูจากรูปภาพก็คือรังสี บี เอ ถูกไหมคะรังสี บี เอ ตรงนี้ตัดอยู่สองเส้นเส้นใดบ้างก็คือเส้นนี้ ซี ดี กับ อี เอฟ โอเคไหมคะดังนั้นข้อที่หนึ่งนี้คือมีเส้นตัดขวางโอเคไหมคะมีเส้นตัดขวางเส้นใดล่ะที่เป็นเส้นตัดขวางก็คือรังสี B อะไรคะ บี เอ นะคะ อ่ารังสี บี เอ เนาะ อ่า ต่อไปข้อที่สองมีไหมคะข้อที่สองจะต้องตัดอยู่สองเส้นนะคะเส้นนั้น อ่าดังนั้นถ้าตอนนี้ถ้านักเรียนสังเกตดูเส้นใดที่มันตัดอยู่สองเส้น ก็คือส่วนของเส้นตรงอะไรคะ จอจอซอตรงนี้โอเคไหมคะอ่าดังนั้น ส่วนของเส้นตรงจอชอนะคะเป็นอ่า เส้นตัดขวางโอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สามมีไหมคะนักเรียน ข้อที่สามไม่มีเลยใช่ไหมคะไม่มีเส้นใดตัดสองเส้นเลยดังนั้นข้อนี้ไม่มี ข้อที่สี่ก็คือเส้นใดคะที่ตัดอยู่สองเส้น เส้นใดคะ เส้น ส่วนของเส้นตรงดอทอตรงนี้ใช่ไหมคะอ่า ส่วนของเส้นตรงดอทอนะคะ ข้อที่ห้า อ่าถ้าตัดสามเส้นขึ้นไปก็ได้นะคะตัดสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นก็ได้นะคะตัดสองเส้นได้แต่ถ้าตัดแค่เส้นเดียวเนี่ยไม่ใช่นะคะดังนั้นเส้นตรง จี เอช ใช่ไหมคะที่เป็นเส้นตัดขวางนะคะ อ่าแล้วก็ข้อที่หกนี่คือไม่มีนะคะ อ่าข้อที่หกนี่คือไม่มีนะคะ อ่าข้อที่เจ็ด เส้นตัดขวางอาจจะมีสองเส้นก็ได้นะคะนักเรียน เส้นตัดขวางอาจจะมีสองเส้นก็ได้นะคะอย่างเช่นข้อนี้ค่ะ อยู่สองเส้นสามเส้นเลยนะคะ ถ้าเป็นเส้นแรกนะคะ เส้น ดับเบิลยู แซด ดับเบิลยู แซด คือเส้นนี้ตัดเส้นใดบ้างตัดเส้นนี้ค่ะ สีแดงตรงนี้นะคะสีแดงตรงนี้โอเค อ่าอันนี้ไปต่อนะคะ เส้นใดอีก โอ้ย เส้นไหนอีก เอ็กซ์ วาย เส้นนี้นะ เอ็กซ์ วาย ตรงนี้ตัดเส้นไหนบ้างสองเส้นกับเส้นนี้กับเส้นนี้ นะคะ อ่าเส้น โอ อาร์ อ่าเส้น โอ อาร์ คือเส้นนี้อ่าก็ตัดที่ไงคะตัด X Y แล้วก็ W Z ตรงนี้นี่ตัดกันตรงนี้นี่ค่ะ นะคะ อ่ามีเส้นอะไรอีก เส้นอ่า เอส วี เส้นนี้ค่ะ เอส วี อ่าเส้น เอส วี ตัดเส้นไหนบ้างนะคะ อ่าเส้น เอส วี ตัดเส้นไหนบ้างก็เส้นนี้ค่ะนี่ X Y แล้วก็ ดับเบิลยู แซด ตรงนี้โอเคนะคะ อ่าข้อที่อ่าข้อที่หก นะคะเอ้ยไม่ใช่โทษทีข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดอ่าถ้าเป็นเส้นแรกเลยก็คือเส้นนี้ใช่ไหมคะนี่เส้นแรกเลยตัดเส้นใดบ้างเส้นนี้กับเส้นนี้ไงคะนี่ตัดเส้นนี้กับเส้นนี้ อ่าต่อไปเส้นไหนอีกเส้นนี้อ่าตัดเส้นไหนบ้างอ่าก็เส้นนี้กับเส้นนี้เหมือนเดิมเห็นไหมคะ อ่าอันนี้สองเส้นแล้วใช่ไหมคะอ่ามีอีกนะคะมีอีก อ่า อ่าเส้นนี้ได้ไหมคะเป็นเส้นตัดขวางได้ใช่ไหมคะอ่าก็ตัดเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะอ่าเส้นนี้ได้ไหมยอวเนี่ยได้ใช่ไหมคะอ่าตัดกับเส้นไหนอ่าเส้นนี้กับเส้นนี้โอเคนะคะ อ่าดังนั้นตอนนี้นะคะอ่าก็คือตรงนี้นะคะมีทั้งหมดสี่เส้นเนาะ อ่าโอเคนะคะ อ่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะเส้นตัดขวางนะคะสังเกตจากตรงไหนก็คือสังเกตจากที่ เส้นตัดขวางนั้นจะต้องตัดเส้นตรงรังสีหรือส่วนของเส้นตรงนะคะอย่างน้อยสองเส้นแบบนี้นะคะอ่าโอเคนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ